ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ เอาละยังไงอนาคตที่ยังไม่แน่นอนของเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจะไปที่ไหนกันดีนะโดยงานนี้ดีกรีกัปตันฝรั่งเศสเลยนะซึ่งงานนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรอดีตกองกลางห้องเครื่องของเลสเตอร์ซิตี้ชุดU23 ปีตัดสินใจแยกทางกับเมืองทองก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้นล่าสุดนั้นได้มีการรายงานข่าวนะว่าทางด้านของ ในไทยมีเพียงแค่อุทัยธานี FC ทีมเดียวเท่านั้นที่จะให้ความสนใจในตัวของธนวัฒน์ในเวลานี้รวมถึงทีมจาก J2 ลีกรองของญี่ปุ่นต้องการตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรไปร่วมทีมในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันอยู่ที่ว่าเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจะตัดสินใจในครั้งนี้อย่างไรดีซึ่งโปรไฟล์จากทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ดีกรีกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนทีมญี่ปุ่นย่อมรู้ดีถึงศักยภาพของเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะฮะอนาคตของเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรในตอนนี้ว่าจะเป็นเช่นไรยังไม่รู้ว่าอนาคตจะต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับถูกที่ถูกเวลาและถูกจังหวะโดยกันนี้เราทุกคนอยากจะเล่นดนตรีเพราะๆตลอดเวลาแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องเล่นถูกจังหวะให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้คำกล่าวของยอดขุนซือระดับโลกอย่างโชเซ่ โมรินโญ่เมื่อปี 2007 ทำให้นึกถึงทัพชบาแก้วที่ในวันนี้ฝ่ามรสุมแซงเอาชนะไชนีสไทเปไปแบบสุดระทึกช่วงท้ายเกมที่แพทสเตเดียมซึ่งตอนยอมรับนะว่าเรานั้นไม่ได้เห็นฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในตัวผู้เล่นที่น่าสนใจแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วทีมชุดนี้เป็นการผสมผสานกันของนักเตะดาวรุ่งที่เป็นหัวกะทิของทั้งรุ่น U17 ปีและก็ U19 ปีรวมไปถึงขาประจำในทีมชุดใหญ่ที่มีประสบการณ์ในระดับฟุตบอลโลกนอกจากนั้นนักเตะจากต่างแดนบางส่วนก็กลับมาสู่ทีมนี้กันอีกครั้งและที่สำคัญคือนักเตะที่ฟอร์มร้อนแรงจากไทยวีเมนลีกที่เพิ่งจบลงไปต่างก็มีส่วนร่วมในทีมชุดนี้การได้นักเตะดีๆเหล่านี้มาร่วมทีมในไม่กี่วันไม่ได้หมายความว่าชบาแก้วจะสมบูรณ์แบบ perfect ขึ้นทันตาเห็นทุกอย่างต้องใช้เวลาแต่เกมกับไชนีสไทเปอย่างน้อยเราก็ได้เห็นแนวโน้มที่เป็นเชิงบวกในหลายๆเรื่อง หลังสิ้นเสียงนกหวีดยาวเราไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่าไชนีสไทเปมีรูปเกมที่ดีกว่าไทยในนัดนี้และนัดสะท้อนให้เห็นได้จุดบกพร่องในการนำไปปรับแก้ไขก่อนทัวร์นาเมนต์ทางการจะมาถึง แต่สิ่งสำคัญในเกมนี้คือการที่ทุกคนนั้นรู้ตัวเองดีนะว่าต้องทำอะไรและต้องทำอย่างไรเพื่อจะได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจซึ่งเกมกระชับมิตรหรือว่าเกมอุ่นเครื่องเราเองนั้นสามารถทดลองอะไรได้หลากหลายยิ่งชบาแก้วชุดใหญ่ห่างหายจากการแข่งขันไปนานมากกว่า4เดือนยิ่งต้องมีอะไรให้ทดลองหรือว่าแก้ไขอย่างแน่นอนและวันนี้เราได้เห็นหลาย คนนั้นได้ฉลองนะฮะและก็ได้ปรับจนสุดท้ายก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าถูกที่ถูกเวลาครึ่งแรกผู้เล่นระดับซีเนียร์หลายคนได้ลงสนามในครั้งนี้ก่อนและพยายามจะสร้างเสถียรภาพให้ได้มากที่สุดรับแรงกดดันจากการแข่งขันจริงให้ได้มากที่สุดแม้รูปเกมเป็นรองและน่าอึดอัดใจแต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือความรัดกุมและมีสมาชิกกับการจัดการเกมรุกของชนิดไทเปได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกคนทำตามจ็อบเกมรับที่ได้รับมาอย่างมีวินัยเพียงแต่ว่าเกมรุกเนี่ยอาจจะยังไม่ลงล็อกมากมายนักตรงนี้คงต้องใช้เวลาปรับจูนกันต่อไปอีกในหลายแคมเปญที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ครึ่งหลังผู้เล่นหน้าใหม่ผู้เล่นดาวรุ่งและก็ผู้เล่นที่กำลังร้อนแรงจากไทยวีเมนลีกได้ลงมาสัมผัสเกมในครั้งนี้บ้างและเราเองนั้นได้เห็นความวูบวาบจากผู้เล่นเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นภัทรนันท์อุปชัยจิรพรมงคลดีการธนัทพุ่มศรีและก็ทาธมนวันรักษาภักดีที่ลงมาแก้เกมและก็ทำให้เกมรุกนั้นได้มีหือมีอือกับเขาบ้างกับทางด้านของไชนีสไทเปจนทีมเยือนไม่กล้าที่จะโหมบุกเข้าใส่ชบาแก้วมากมายนักการเสียประตูของก่อนไทยนะฮะไม่ใช่ปัญหาเมื่อมองถึงรูปเกมที่เปิดแลกกันมากขึ้นในครึ่งหลังเพียงแต่ว่าเรานั้นเล่นกันได้อย่างถูกที่ถูกเวลาและถูกจังหวะในช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดิบพอดี โดยประตูจากจุดโทษที่ชัดเจนซึ่งเป็นทางด้านของดีเบิลโกนะฮะจากการธนัทพุ่มศรีมาได้อย่างพอเหมาะพอเจาะนาทีที่ 85 หลังจากนั้นโมเมนตัมก็โยกมาที่ฝั่งชบาแก้วเต็มๆและเรานั้นก็ไม่ได้ปล่อยให้หน้าที่ นาทีทองแบบนี้หลุดมือไปเพราะก่อนจะหมดเวลาเพียงแค่นาทีเดียวฟรีคิกปลิดวิญญาณของปริชาติทองรองเจ้าของรางวัลดาวซันโวไทยวีแมนลีก 2 ก็ทำให้ชบาแก้วแซงขึ้นนำได้สำเร็จซึ่งนั่นก็แทบจะไม่มีเวลาเหลือให้ชนิดไทเปได้แก้ตัวอีกแล้ว ในวันที่ไม่สามารถทำอะไรได้หลายอย่างอย่างที่ดีที่สุดนะฮะไม่ว่าจะด้วยปัจจัยใดๆก็ตามทีบางครั้งเราก็ต้องเลือกทางที่ต้องที่เหมาะสมให้ได้มากที่สุดก็พอเหมือนอย่างคำกล่าวของโชเซ่ เบริโญที่ยกมาในย่อหน้าแรกนะฮะการที่วันนี้ 20 นาทีสุดท้ายคือช่วงเวลาที่เราทำได้ดีกว่าเราเด็ดขาดกว่านั่นก็เพียงพอให้เรานั้นเป็นทีมที่สมหวังในครั้งนี้ได้ขอแค่ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติของฟุตบอลอยู่แล้วโดยการแซงชนะไชนีสไทเปไป 2-1 แบบสวมหัวใจนักสู้มีอะไรให้น่าติดตามกันต่อไปเป็นอย่างมากอย่างน้อยเราก็ได้เห็นสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งของทัพชบาแก้วแล้วเราได้เห็นข้อผิดพลาดที่ต้องนำมาปรับปรุงแก้ไขแล้วเราได้เห็นการเริ่มจูนจริงจัง ระหว่างการผู้เล่นกับผู้เล่นประสบการณ์สูงและสายเลือดใหม่แล้วเราได้เห็นแล้วว่าไทยวีแมนลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาช่วยสร้างทรัพยากรที่ดีให้กับทีมชาติไทยได้อีกมากแค่ไหนนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ทัพชบาแก้วนะฮะถูกที่ถูกเวลาตามคอนเซปต์ของโจเซ่ มูรินโญ่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอุดมทวีสุขเปิดเผยหลังเกมการท่าเรือ ASM ถล่มคู่แข่งขาดไปถึง 9-2 เลยนะโดยอุดมทวีสุขกุนซือการท่าเรือ ASM ได้เปิดเผยหลังนำลูกทีมเปิดรังถล่มฟุตซอลไทยอาร์มี่ไป 9-2 ในศึกฟุตซอลไทยลีก 2024 นัดที่ 6 เมื่อวันที่ผ่านมาณสนามโกดังสเตเดียมโดยเกมนี้ทัพสิงห์คลองเตยได้ 9 ประตูจากเจษฎาชูเดชวัชระไรศรีวีรพัฒน์เฉลิมพลพัฒกุลปิยพันธ์เอี่ยมวิไลฉัตรโชติช่วงและก็อิทธิชาประภาพันธ์ส่วนทีมเยือนได้แก่ไทยอาร์มี่ได้ 2 ประตูจากปิยวัฒน์เพชรน้อยและก็เสาเอกยิ่งถาวรทำให้การท่าเรือ ASM เก็บเพิ่มเป็น 16 แต้มจาก 6 นัดรั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนกันต่อไปโดยตามหลังห้องเย็นท่าข้ามและก็แบ็คเพร์ลยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 1 และก็ 2 ห่างกัน 2 แต้มหลังเกมโค้ชดมกุนซือการท่าเรือเปิดเผยนะว่า 3 แต้มเกมนี้ถือว่าเป็นการฉลองวันเกิดของผมด้วยต้องขอบคุณแฟนบอลที่เกมนี้เข้ามาชมเกมกันเต็มสนามและต้องชื่นชมทีมอาร์มี่ในครั้งนี้ด้วยที่ตั้งใจเล่นไปอย่างมากและต้องขอบคุณน้องๆทีมท่าเรือที่ทำหน้าที่ได้ดีเราชนะด้วยสกอร์ 9-2 ถือว่าเกินคาดครับขอบคุณทั้งกองเชียร์ทีมอาร์มี่และก็ทีมการท่าเรือที่มาสร้างบรรยากาศการเชียร์ที่สนุกในเกมนี้เกมหน้าขอเชิญชวนแฟนบอลเข้ามาเชียร์พวกเรากันให้เยอะๆเกมพบกับเกษมบัณฑิตต้องขอบคุณโค้ชดมคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของการท่าเรือ ASM จะออกไปเยือนเกษมบัณฑิต FC ในศึกฟุตซอลไทยลีก 2024 นัดที่ 7 วันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมเวลา 19:30 น.ณ อาคารกีฬาในร่มม.เกษมบัณฑิตถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube และก็ฟุตซอลไทยแลนด์นะครับก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอุระวะเรดไดมอนด์ปิดดีลในการคว้าโยอิจินากามุระริมเส้นจากทางด้านของซังกาเดสึนะ โดยทางด้านของอุระวะเรดไดมอนด์ทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลเจวันลีกของญี่ปุ่นบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวโยอิจินากามุระมิดฟิลด์ตัวริมเส้นจากซางกันเดสึเข้ามาร่วมทีมช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2024 ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งดาวเตะในวัย 10 ปีรายนี้ส่วนสูง 177 เซนติเมตรเล่นในตำแหน่งริมเส้นได้ทั้งขวาและก็ซ้ายเคยติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดเยาวชนแทบทุกชุดไล่ตั้งแต่ U18 ปี U19 ปี U21 ปี และก็ U23 ปี ลงเล่นรวมกันนะฮะ ทุกชุดไปทั้งสิ้น 36 เกม ยิงไป 3 ประตู ก่อนจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพปีศาจแดงแห่งเอเชีย ด้วยสัญญาจนถึงวันที่ 31 มกราคม ปี 2026 และก็สวมเสื้อหมายเลข 88 ลงเล่นให้กับทางทีม ส่วนผลงานกับทางด้านของซังกันโดสึตั้งแต่ปี 2022 ลงเล่นให้กับทางทีมรวมทุกรายการทั้งสิ้น 75 เกม ยิงไป 15 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์สำหรับทางด้านของโยอิจิ นากามุระ เริ่มต้นจากการเป็นลูกแข้งลูกหม้อของซาเวเช่ฮิโรชิมาก่อนจะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2016 จากนั้นก็ถูกปล่อยยืมไปเก็บเลเวลกับมอนเตดิโอยามากาตะ FC กิฟู เอฮิเมะ FC ก่อนที่ฤดูกาล 2022 จะย้ายขาดไปที่ซากานโดสึในครั้งนี้นั่นเองครับ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ และนี่ก็เป็น ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ